ตอนโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพเป็นสถาบันที่ผมมีความผูกพันเกือบทั้งชีวิตของผมทีเดียวตั้งแต่ผมอายุได้5 ขวบจนถึงปัจจุบันนี้ผมออกออกเข้าเข้าโรงเรียนสอนคนตาบอดหลายหนหลายครั้งตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนจนกระทั่งเป็นครูแล้วก็มีเหตุให้ต้องเข้าและออกจากโรงเรียนซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่เรื่อยๆแม้แต่ตอนที่ผมเกษียณจากการทำงานและย้ายไปทำงานที่อื่นๆทางโรงเรียนก็ยังขอร้องให้ผมไปช่วยสอนภาษาอังกฤษอยู่บ่อยๆเป็นในลักษณะพาร์ทไทม์สะกด PART TIME ครั้งหนึ่งมีโทรศัพท์จากอาจารย์เครื่องหมายคำพูดเปิดสิรินาถเพียงช่างเครื่องหมายคำพูดปิดซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่ในตอนนั้นขอร้องให้ผมมาช่วยสอนภาษาอังกฤษนักเรียนตาบอดผมก็บอกว่ากำลังสอนอยู่ที่สถานทูตอเมริกาท่านก็ขอให้ปลีกเวลามาสอนให้ได้พอผมมาพบท่านและเรียนถามถึงค่าจ้างรายชั่วโมงตามลักษณะของการสอนพิเศษวงเล็บเปิดพาร์ทไทม์วงเล็บปิดท่านก็เสนอให้ผมใน1 ชั่วโมงน้อยกว่าเงินที่ผมได้อยู่แล้วในขณะนั้นผมจึงอุทธรณ์ว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดอาจารย์ให้ผมน้อยกว่ารายได้ที่ผมกำลังได้รับในขณะนี้ถึง1 ใน 3ของที่ผมได้เลยนะครับเครื่องหมายคำพูดปิดท่านก็ถามผมว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดคุณวิมลเรียนหนังสือที่ไหนเครื่องหมายคำพูดปิดเครื่องหมายคำพูดเปิดโรงเรียนสอนคนตาบอดครับเครื่องหมายคำพูดปิดเครื่องหมายคำพูดเปิดคุณได้เข้าทำงานที่แรกที่ไหนเครื่องหมายคำพูดปิดเครื่องหมายคำพูดเปิดที่โรงเรียนนี้ครับเครื่องหมายคำพูดปิดอาจารย์ใหญ่จึงกล่าวสรุปขึ้นว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดคุณเรียนฟรีอยู่โรงเรียนประจำอย่างน้อยๆก็เป็นเวลากว่า12 ปีแน่นอนโรงเรียนใช้เงินกับคุณไปเท่าไหร่และเมื่อคุณทำงานคุณก็ได้เงินเดือนจากมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยไปเท่าใดแม้แต่คุณจะย้ายไปสังกัดกองการศึกษาพิเศษแต่ตอนที่คุณไปต่างประเทศมูลนิธิก็จ่ายเงินค่าการเดินทางให้คุณมากมายทีเดียวดังนั้นดิฉันขอสรุปว่าคุณสมควรทดแทนพระคุณแผ่นดินวงเล็บเปิดมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยวงเล็บปิดคุณเห็นด้วยไหมเครื่องหมายคำพูดปิดแล้วจะให้ผมตอบว่าอย่างไรเล่าครับวงเล็บเปิดขอให้เปิดเพลงโรงเรียนของเราอันดับที่9ในแผ่นซีดีด้วยนะครับวงเล็บปิดหน้า 94 อัตชีวประวัติของผมเล่มนี้เกิดขึ้นเพราะมีบรรดาลูกศิษย์ต่างๆหลายรุ่นหลายคนรวมทั้งเพื่อนฝูงขอให้ผมเขียนขึ้นมาให้พวกเขาอ่านเพื่อจะรู้ตื้นลึกหนาบางของชีวิตผมและบางคนก็ไปอ่านอัตชีวประวัติของศาสตราจารย์เครื่องหมายคำพูดเปิดวิริยะเครื่องหมายคำพูดปิดแล้วก็มาขอให้ผมเขียนบ้างผมก็บอกว่าก็ไปอ่านเครื่องหมายคำพูดเปิดวิมลสนทนาเครื่องหมายคำพูดปิดมีแผ่นอยู่แล้วอิมก็บอกว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดมันไม่ใช่นะคะครูหนูอยากอ่านชีวิตของครูเครื่องหมายคำพูดปิดแล้วก็หยอดยาหอมว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดครูเป็นคนเล่าเรื่องอะไรต่ออะไรสนุกดีหนูไม่แคร์หรอกว่าครูจะแต่งเองหรือจริงเพราะหนูก็ฟังนิยายน้ำเน่ามามากแล้วล่ะค่ะเครื่องหมายคำพูดปิด พูดอย่างนี้ผมน่าจะแต่งนิยายน้ำเน่าให้ฟังเสียดีกว่า พออ่านเรื่องชีวิตของครูแล้ว เขาก็คงบอกว่ามันเป็นนิยายน้ำเน่าอยู่ดี จะบอกให้นะว่าชีวิตจริงนั้น บางครั้งก็เน่ามากเสียกว่านวนิยายเสียอีก บางคนก็บังคับครูเขียนว่าเอ็งต้องเขียนประวัติของตัวเองออกมาดีกว่า เพราะคนเขาเอาเรื่องของลือไปแต่งกันเป็นที่สนุกสนานอยู่แล้วล่ะ เพื่อนผมมันพร่าต่อไปว่าเครื่องหมายคำพูดเปิด รู้หรือเปล่าว่าบางคนคิดว่าลือคงจะเป็นเกย์เป็นตุ๊ด เป็นแต๋ว ชอบไม้ป่าเดียวกัน เห็นสนิทกับคุณเคิร์กเครื่องหมายคำพูดปิด ผมเงื้ออวัยวะที่ปกติแล้วผมใช้เดิน มันก็รีบวิ่งหนีไป ทุกคนรู้ดีว่าผมไม่ได้เป็นอย่างที่เพื่อนจอมกะล่อนของผมมันกล่าวหา เขารู้ว่าผมเคยมีแฟน แล้วอกหักรักคุด การที่ผมไม่ได้แต่งงานนั้น เป็นเพราะผมหาแฟนไม่ได้เอง ไม่มีผู้หญิงมาสนใจผมจริงๆต่างหาก ผมมันอาภัพเรื่องความรัก ใครๆก็รู้ บางคนก็ถามว่าไม่เห็นเล่าเรื่องญาติพี่น้อง ลูกหลานบ้างเลย ผมก็เคยเล่าแล้วว่า มีพี่ชาย3คน แต่เสียชีวิตไปหมดแล้ว ลูกๆและภรรยาของพวกเขาก็ไม่เห็นมานับญาติกับผมเลย เพราะเราจน คนไร้เงินไม่สามารถเป็นที่พึ่งของใครได้นั่นเอง ผมจึงเป็นเหมือนคนไร้ญาติ แต่ไม่ขาดมิตรสำหรับครอบครัวของผมนั้น ผมก็มีลูกสาวจริงๆอยู่คนหนึ่ง ก็คือแอ๋ว แต่งงานมีครอบครัว และย้ายตามสามีไปอยู่จังหวัดระยอง แอ๋ว มีลูกสาว2คน ชื่อ เครื่องหมายคำพูดเปิด ลูกเกด เครื่องหมายคำพูดปิด และ เครื่องหมายคำพูดเปิด ลูกว่า เครื่องหมายคำพูดปิด เครื่องหมายคำพูดเปิด ลูกเกด เครื่องหมายคำพูดปิด เรียนจบที่มหาวิทยาลัย เครื่องหมายคำพูดเปิด บูรพา เครื่องหมายคำพูดปิด คณะวิทยาศาสตร์ วิชาเอกเคมี เมื่อได้รับปริญญาแล้ว เรียนวิชาครูอีก1ปี แล้วขณะนี้รับราชการเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ โรงเรียนมัธยมที่จังหวัดระยองนั่นเอง เครื่องหมายคำพูดเปิด ลูกว่า เครื่องหมายคำพูดปิด จบปริญญาตรี ทางบริหารธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยแห่งเดียวกับพี่สาว แต่งงานและมีลูกชายเล็กๆอยู่คนหนึ่ง สรุปว่าผมนั้นมีครบแล้ว ลูก หลาน เหลน ยังขาดอยู่แต่โหลน ดังนั้นยังตายไม่ได้ ต้องมีให้ครบถ้วนกระบวนความเสียก่อน จึงจะพิจารณาว่าจะตายได้หรือยัง หน้า 95 ตอนขอขอบพระคุณ หนังสือเล่มนี้จะสำเร็จลงไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคนช่วยผมตรวจพรูฟ คุณพัชรพรไตรอังกูล บรรณารักษ์ ประจำห้องสมุดของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย อุตส่าห์อ่านจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่ผมต้องแบกมารบกวนให้คุณพัฒช่วยอ่านและแก้คำผิด จัดเรียงบรรทัด เรียงย่อหน้า จัดเรียงหน้าให้ถูกต้อง เรียบเรียงคำให้ใหม่ แก้ตัวสะกดการันให้กับผม ทุกวันศุกร์ตอนเช้าอยู่หลายสัปดาห์ทีเดียว ผมขอขอบคุณ เครื่องหมายคำพูดเปิด คุณพัชรพร เครื่องหมายคำพูดปิด อย่างยิ่งไว้ณที่นี้ด้วยความจริงใจ ตอนนี้ก็มาถึงบุคคลสำคัญอย่างยิ่งแล้ว ถ้าไม่มีเสียงของท่านอ่าน พวกเราจะได้ฟังกันอย่างไรได้เครื่องหมายคำพูดเปิด คุณวรนุชปานใจเครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด คุณแอดดี้ วงเล็บปิด เป็นนักอ่านอาชีพจริงๆ ท่านเป็นอาสาสมัคร อ่านหนังสือให้คนตาบอดหลายคนได้รับความสุข ความบันเทิงอย่างเต็มที่ ผมว่าท่านอ่านหนังสือให้พวกเราฟังมากกว่า 500 เล่ม หรืออาจจะมากกว่านั้น ผมต้องลองขอข้อมูลดู อย่างไรก็ดี ผมชอบการอ่านของท่าน และผมก็เชื่อว่า คนตาบอดทุกคนที่ได้ฟังท่านอ่าน ก็คงต้องเห็นด้วยกับผม ผมขอให้คุณพัชรพร ติดต่อขอให้ท่านอ่านเรื่องของผม ท่านก็มีเมตตากับผมอย่างยิ่ง รับอ่านให้ด้วยความเต็มใจ ผมมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ประวัติของผมได้รับเกียรติและความกรุณาจากท่าน อ่านหนังสือเล่มนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน ผมจะรำลึกถึงพระคุณของท่านไปตลอดชีวิต เพราะว่าผมถือว่าหนังสือของผมจะต้องมีคุณค่าขึ้นมาอย่างแน่นอน เพราะน้ำเสียงอันแจ่มใส สนุกสนานของเครื่องหมายคำพูดเปิด คุณวรนุชปานใจเครื่องหมายคำพูดปิด ขอกราบขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้ครับ ด้วยความนับถืออย่างสูงครับผม วงเล็บเปิด กรุณาเปิดเพลง ขอบพระคุณ อยู่อันดับที่ 7 ในแผ่นซีดี วงเล็บปิด ต่อไปเป็นภาคผนวก ขอเชิญติดตาม ปกหลัง พื้นปกเป็นสีขาว ไม่มีตัวอักษรใดๆปรากฏ